สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่เล็กเช่นเคยนะคะขออนุญาตนะคะห่างหายจากคลิปล่าสุดไปประมาณเป็นเดือนนิดๆเลยนะคะ วันนี้พี่เล็ก ชวนคุยเรื่องปาฏิหาริย์ของการดับความโกรธ เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อประมาณผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งนะคะที่บ้าน เกิดที่บ้านนะคะ พี่ขอไม่เล่าแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่ามันทำให้พี่โมโหมาก โมโหแล้วก็ คือความคิดคำพูดที่ร้ายๆเนี่ย มันเกิดขึ้นมาในหัวสมองเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตอนที่โกรธเนี่ย โกรธมากๆแล้วคำพูดแบบแย่ๆเนี่ยที่มันอยู่ในหัวพี่เนี่ยพี่อยู่ในครัว นะคะ เกิดขึ้นมาแล้วลามปามไป บุคคลที่1 2 3แต่มันอยู่ในนี้ ความโมโหไงมันอยู่ในหัวแต่พี่ไม่ได้พูดไป นะคะ ไม่ได้พูด อารมณ์นั้นน่ะอยู่ประมาณ ช่วงที่เราแบบ มีความคิดคำแย่ๆ เกิดขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง คิดวนลูปอย่างนั้นนะครึ่งชั่วโมง ซึ่ง ถ้าเกิดว่าพูดออกมาเนี่ยคือแบบ คนที่ได้ยินเนี่ยนะ โอ้ เขาจะต้องเสียใจและผิดหวังในตัวเรามาก แต่ ผ่านไป1ชั่วโมง คำพูดที่เกิดขึ้นในหัวพี่แย่ๆร้ายๆเหี้ยๆคำพวกนั้นน่ะ พี่ไม่พูดออกมาเลยสักคำหนึ่ง ไม่ส่งข้อความไม่เขียนไม่อะไรทั้งนั้น ผ่านไป1ชั่วโมงอารมณ์เย็นลง ผ่านไป คืนหนึ่ง เรามานั่งนึกถึงเหตุการณ์นั้นแล้ว แบบ ว้าว ฉันดับ ความโกรธ ได้เหรอ ครั้งแรกที่ทำได้ ทุกครั้งเวลาโกรธโมโหเราจะพูดแต่คำที่ไม่ดี ให้กับคนใกล้ๆตัวรอบข้างเรา เขารู้สึกแย่ แล้วก็ไปขอโทษทีหลัง ไม่ดีแต่ครั้งนี้ไม่ได้พูดออกมาไม่ได้อะไรออกมา เพราะความโมโหทำให้ จิตความคิดแย่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่เราคิดที่เราจะไปว่าเนี่ย มันไม่ใช่แต่เป็นเพราะความโมโหความอารมณ์นั้น สุมขึ้น ไม่ได้พูดออกคำเดียวสักคำเดียว ทำไมพี่เล็กทำได้ ข่มใจไว้ ข่มใจไว้ แล้วก็ พี่ช่วงเนี้ยพี่ฟังคลิปคุณประสิทธิ์อินทรวงศ์เยอะมากว่า ชีวิตคืออะไร พี่จะฟังตรงนี้เยอะมาก ชีวิตคืออะไร แล้วพี่จะฟัง คุณประสิทธิ์จะสอนให้เรานึกถึงว่า ให้นึกถึงความตายบ่อยๆ คือทุกคนต้องตาย ช้าหรือเร็ว แค่นั้นเอง แล้วก็อย่าได้มั่นใจว่าคุณจะมีชีวิตที่ยืนยาว ความตายเป็นเรื่องใกล้ตัว พี่ฟังเรื่องนี้บ่อย ทำให้เกิดความ ปลง แต่ไม่ใช่ปลงได้ทุกเรื่องนะ คือมันทำให้รู้สึก นี่เป็นเหตุผลที่เราดับโมโหได้ ครั้งล่าสุดในภายในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง โดยที่ไม่ได้พูดคำที่ไม่ดีออกไปสักคำ เพราะนี่แหละ พอฟังคลิปนี้ทำให้เรา ถึงแบบ ปลดล็อกอะจริง ชีวิตจะตายวันตายพรุ่งเราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้น จงมีความสุขกับปัจจุบันที่คุณอยู่ คุณอยู่ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ตอนนี้คุณอยู่กับใคร ตอนนี้คุณทำอะไร แล้วมันก็ทำให้ปัญหาที่เรากังวลในเรื่องต่างๆ เรื่องงาน เรื่องอนาคตเนี่ย รู้สึกคลี่คลายทุเลาลงมา ทำให้เราแบบว่า โอเค ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ก็ ไม่เป็นไร มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ปัจจตัง มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่ถามว่าความกังวลมีนะ มันมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่พอมีเข้ามาปุ๊บ เราก็จะบอกตัวเองว่า อะไรเกิดก็ต้องเกิด เดี๋ยวก็ตายหาตายโหงกันแล้ว นะคะ นี่คือปาฏิหาริย์ของการดับโกรธได้ มันเหมือนกับ <laughs> อยากจะเปรียบเทียบว่ายิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ แต่เราไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เราเลยไม่รู้สึกว่ามันยังไง แต่พี่ลองเปรียบเทียบดู การดับโมโหได้เป็นความสุขที่ไม่มีกิเลส ไม่มีโลภ ไม่มีกิเลส ผสมอยู่ มันเป็นความสำเร็จที่แบบบริสุทธิ์ แต่ถ้าเราถูกลอตเตอรี่อย่างเงี้ย เราดีใจ แต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยกิเลส นึกออกไหมคะ ถูกลอตเตอรี่ดีใจ แต่กิเลสเนี่ยก็ยังมีอยู่ แล้วเต็มมาด้วยความกังวลโดยคนนั้นคนนี้จะมาขอเงินความอันตราย แต่ ปาฏิหาริย์การดับโกรธได้ ไม่มีกิเลสเลย โล่ง โล่ง นะคะ มาฝึกการดับโกรธกัน พี่ใช้วิธีการฟังคลิปของคุณพศินอินทรวงศ์บ่อยๆ คือการนึกถึงความตายบ่อยๆ ไม่ได้แช่งตัวเองนะ การนึกถึงความตายก็คือการนึกถึงความจริงค่ะ นั่นเอง นึกถึงความตายแล้วก็โอเคเดี๋ยวก็ตายแล้ว อาจจะตอนไหนอะ พรุ่งนี้ไหม1 ชั่วโมงไหม ไม่รู้หรอกแต่ตายแน่ๆเราก็เลยไม่ได้ให้ค่ากับความโมโหนั้นของเรา มากไปกว่าครึ่งชั่วโมง <laughs> วันนี้ชวนคุยเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะพี่อาจไปนอนแล้วตอนนี้เวลาที่นอนอยู่ใน 01:10 น.พี่ไม่ได้ดูหนังมานานวันนี้นอนดึกเพราะอะไรเพราะดูหนัง เรื่องThe Bodyguard นะคะเควินคอสเนอร์เขาเล่นกับนางเอก ที่ร้องเพลง I Have Nothing นึกชื่อไม่ออก เป็นหนังแบบแอคชั่นโรแมนติกหนังเรื่องนี้ดังมานานมาก ถ้าเมื่อก่อนเนี่ย พี่ก็จะติดอยู่แต่กับความเครียดกังวลแล้วก็จะไม่รีแลกซ์ตัวเองไง แต่คราวเนี้ย แต่ช่วงเนี้ยตั้งแต่ดับโมโหได้เนี่ยชีวิตมันโล่งขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตคู่เนี่ยมีความสุขมากขึ้นด้วย สามีก็มีความสุขมากขึ้นด้วย นะคะ ชีวิตคู่เนี่ยมันมีลิ้นกับฟันหลายครั้ง ตอนนี้เรานั่งนึกไปโอ้มันเกิดมาจากเราก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้เราเลือกที่จะ ทำปัจจุบันให้มีความสุข ดีกว่า นะคะ โอเคฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวพี่เล็กขอตัวไปนอนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ